ทุกคน มีผู้ใดเคยชงกาแฟแล้วใส่ มัทฉะนำบ่ ผงมัทฉะนั่นแหม คือชาเขียวนั่นแหละข้อยสิลองใส่นิดนึง ว่ามันสิเข้ากันบ่ โอ๊ย มันบ่เข้ากันดอกทุกคน เพราะว่า ผงมัทฉะนี่มันสลับ น้ำเย็น คันใส่น้ำร้อนมันจะจับเป็นก้อน บ่เป็นหยังใส่หน่อยๆนึงดอก ตอนนี้เวลาบ่าย 3 โมงครึ่งแล้วนะคะ ทุกคนเป็นจั่งใดคะสำบายดีกันบ่ ช่วงนี้อากาศร้อนยามมื้อเว็นนะคะ ยามมื้อแลงยามมื้อเช้าน่ะอากาศดีดีแต่ตอนบ่ายมาตอนกลางวันมาก็จะร้อนค่ะทุกคน ข้อยกับอีแม่ก็ไปนั่งพู้นล่ะเบิ่งหนังอยู่ในบ้านนะคะ แล้วยามมื้อ ช่วงนี้ก็ออกมาข้างนอก ค่ะจักหน่อยก็ 4 โมงครึ่ง 5 โมงแลงก็ นึ่งข้าวแล้วนะคะ พู้นน่ะอีแม่เลานั่งอยู่เปลพู้นล่ะค่ะ เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนว่ามันเข้ากันบ่ โอ้ยมันร้อนอยู่ร้อนอยู่เด็กน้อยนักเรียนก็เริ่มเลิกโรงเรียนแล้วนะคะ ทุกคนข้อยมีเรื่องเว้าให้ฟัง 2-3 คลิปก่อนๆแล้วล่ะที่ผ่านมาคือข้อยน่ะจะชอบปล่อยผมแม่นบ่นั่นล่ะเวลาที่ข้อยกินข้าวหรือหยังข้อยก็จะบ่ได้มัดผม มีคนว่าให้ข้อยเยอะมากเลย นะคะ ข้อยมัดผมบ่ได้ทุกคนข้อยมัดผมข้อยปวดหัวข้อยบ่เป็นตาอยู่นะคะแต่ว่า ข้อยก็ คือว่านั่นแหละ บางคันข้อยว่าจั่งซี้คนก็สิว่าข้อยเป็นหยังข้อยบ่ตัดสั้นคันตัดสั้นมันก็เคียงนะคะ <laughs> มันเคียงคอคือมันจะทั่งคอคันข้อยตัดสั้นแล้วผมก็ค่อยฟูน่ะค่ะแต่ว่าเพราะว่าข้อยน่ะเป็นคนที่ชอบผมยาวมาแต่ใดข้อยบ่ชอบผมสั้นนะคะ เพราะว่าการไว้ผมสั้นเฮ็ดให้ผมข้อยน่ะฟูแล้วหัวข้อยใหญ่คือกะต่าเข้าใจบ่ทุกคน นั่นแหละ เสียงรถดัง ข้อยก็เลยบ่ชอบที่จะตัดผมสั้นนะคะ ที่ข้อยบ่ชอบมัดผมก็เพราะว่าข้อยปวดหัวข้อยเจ็บหนังหัวข้อยเจ็บข้อย ทนบ่ได้นานน่ะค่ะทุกคน ช่วงที่ข้อยอยู่สวีเดนข้อยก็มัดผมไปทำงานนั่นล่ะค่ะ แต่ก็ทนเอาทนเจ็บหัวแล้วทีนี้พอเราอยู่บ้านเราก็อยากเฮ็ดอิหยังที่มันเฮ็ดให้เราสบายคิงสบายเราอยากเฮ็ดอิหยังแบบตามใจเราสบายของเราน่ะค่ะบางคนก็ว่าเดี๋ยวเขา จะผมจะร่วงใส่แนวกินจั่งซั้นจั่งซี้ บ่ต้องห่วงเรื่องผมโลนใส่แนวกินหรอกค่ะทุกคน ข้อแรกคือว่าแนวกินน่ะข้อยบ่เคยเฮ็ด <laughs> มีตั้งแต่ลูกเฮ็ดกับน้องสาวเฮ็ด ข้อยมีแต่ท่านั่งกินซื่อๆนะคะ นานๆทีถึงจะได้ส่ายข้าวเทื่อหนึ่งนะคะ แล้วเรื่องผมที่จะโลนใส่แนวกินบ่ต้องห่วงดอก เพราะว่าข้อยบ่แม่นคนประกอบอาหาร บ่แม่นแม่ครัวนะคะทุกคนนั่นแหละ แล้วข้อยมาอยู่บ้านนี่ ข้อยเฮ็ดแนวกินอยู่เทื่อหนึ่งก็คือ ซุปเห็ด ซุปบักเขือแต่มื้อแรกเลยที่ข้อยมานะคะ นอกนั้นก็ส่ายข้าวอยู่ 2-3 เทื่อนะคะ ตอนที่ข้อยทำคลิป นอกนั้นก็บ่ได้เฮ็ดเลย มีแต่น้องเฮ็ดนะคะ อยู่บ้านนั้นก็แม่นลูกชายเป็นคนเฮ็ดนะคะ นี่แหละ คันมื้อใดข้อยจะเฮ็ดนะ ข้อยก็จะแค่มานึ่งข้าว ก่อไฟนึ่งข้าว ล้างถ้วย ทำความสะอาด กวาดเดินบ้านนั่นข้อยเฮ็ดแท้แน่นอน แต่เรื่องอาหารมีแต่น้องเฮ็ดค่ะทุกคน นี่แหละคือความสะดวกสบาย ข้อยเฮ็ดอันหนึ่ง น้องเฮ็ดอันหนึ่งนะคะ เอาล่ะค่ะ แล้วมีคนอีกคนเนาะเขาว่า อันสกปรกว่าซั่นว่า <laughs> อันนี้น่ะมันเป็นบ้านนอกค่ะทุกคน สิให้สะอาดคือจั่ง คนร่ำรวย คนรวยที่อยู่ในเมืองที่ถ่ายคลิป ดูโต๊ะหรูหราสวยงามนั่นน่ะ มันเป็นไปบ่ได้ดอก อยู่ในหมู่บ้านนี่เขาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบนี้ล่ะ ใส่โต๊ะใส่ตะแคร่ บางบ้านน่ะแฮ่งอยู่ติดขี้ดินอีก แฮ่งบ่มีพื้นปูนเฮ็ด นั่นล่ะค่ะ คนที่ว่าน่ะก็อย่าสมาอันถ้าจอบจับผิดหลาย อันนี้นะมันเป็นบ้านนอก มันบ่แม่นในกรุงเทพฯ บ่แม่นคนร่ำรวย บ่แม่นคอนโดมิเนียม <laughs> สูงราคาแพงๆ ก็อยู่ง่ายกินง่าย อยู่แบบนี้ อยู่ธรรมชาติเป็นแบบนี้นะคะ นั่นแหละ แต่ว่าผู้ใดว่าข้อยก็บล็อกเบิดล่ะ มันจะได้บ่ได้มาว่าข้อยอีก <laughs> กาแฟใส่มัทฉะมันก็จะมีกลิ่นกาแฟหน่อยๆ แล้วก็กลิ่นมัทฉะก็ออกบ้างนะคะ แต่ว่าก็บ่เข้ากันดอกกับน้ำร้อน ต้องกับน้ำเย็น นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ก็มาซอ FC นะคะ มาซอทุกคน ว่ามีคนน่ะว่าข้อยผมรุงรัง ผมรุงรัง สกปรกว่าซั่น โอ้ย ละเงิดหลาย มันสะอาดส่ำใดน้อ